สวัสดีจ้า มื้อนี้สิพาไปเก็บบักเขือเทศเด้อบัดนี้พี่น้อง ไปเราไปเบิ่งต้นบักเขือเทศกันนะจ้า แนวใส่พี่น้อง สิเก็บมาใส่ตำบักหุ่งจ้ะ เราไปดูบักเขือเทศกันเนาะ อุ๊ย เฮ้ย เกือบล้ม สิ่งที่ต้องการที่สุดคือตำบักหุ่งเลยพี่น้องเนี่ย นะ เก็บบักเขือเทศผัวปลูกไว้ให้พี่น้อง มันแถวยาวไปพุ่นนะจ้ะ ต้นคือจั่งใบบ่ดก เพราะว่านางตัดใบออกเนาะจ้ะ แต่ว่าหมากหลายหลายเลยพี่น้อง อืม นะ นี่คือกระบักที่เราจะใส่นะ เก็บพี่น้อง มันดกมาก ฟินเลยพี่น้องเลยมาเก็บเองเนี่ย เอ้ย เก็บไปตำบักหุ่งนะจ้า เดี๋ยวจะกินตำบักหุ่งละ อดมาหลายวันแล้วไหม คนปลูก คนปลูกของเมีย เก็บต่อจ้ะ ดกเทเดพี่น้อง เก็บจ้ะทุกคน เห็นบ่พี่น้อง ดกแท้ ดกดก อยากใส่ชีวิตยุงสี่ละพี่น้อง นะ เยอะไหมจ๊ะ กินบ่ทันละพี่น้องเอ้ย สิเฮ็ดอั่น มะเขือเทศแช่อิ่มมาพี่น้อง ดูทาง ลูกน้อยๆแน่ๆนี่ หมดแล้ว เอาแค่นี้พอ เห็นบ่พี่น้องจ๋า ไปตำบักหุ่งบ่นี่เฮา ติดตามคลิปต่อไปด้วยนะจ้า บ๊ายบาย พี่น้อง นี่คือผลผลิตบักเขือเทศ ที่นางเก็บแพ็คไว้ให้เมีย พี่น้อง จากต้นน้อยๆอยู่พู้นล่ะจ้ะ ยุ้มเอาเยาะแยะอยู่พู้นล่ะจ้ะ นี่คืออันนี้ที่เก็บมื้อนี้จ้ะ อันนี้คือก่อนหน้านั้นที่นางเก็บไว้ให้เมียเนาะจ้ะ ไปตำบักหุ่งกันพี่น้องทุกคนดูดูติดตามคลิปต่อไปนำเด้อจ้ะ